สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวเหนียวมะม่วงกันนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลย เฟิร์นใช้ข้าวเหนียวประมาณ 500 กรัมค่ะ ล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะแช่ข้าวเหนียวไว้1คืนนะคะ เพื่อทำให้ข้าวเหนียวนะคะ มีความนิ่มขึ้นนั่นเอง แช่1คืนผ่านไปแล้วนะคะ เราก็มาทำความสะอาดอีก1รอบนะ เดี๋ยวเราจะมานึ่งข้าวเหนียวกันนะคะ โดยใช้ตะแกรงกันค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีหม้อนึ่งให้ใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ สะดวกมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาทำการเจาะรูนะคะ ไว้ตรงกลางเพื่อที่จะให้ความร้อนนะคะ เข้าถึงข้าวเหนียวได้ทั่วถึงนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำมูลกันก่อนเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะใส่กะทิค่ะ เฟิร์นใช้ประมาณ 500 กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ 100 กรัมค่ะ และเกลือนะคะ 1 ช้อนชา พอข้าวเหนียวนะคะนึ่งสุกแล้วให้เรานำมาใส่ภาชนะที่เตรียมเอาไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำกะทิลงไปนะคะ ที่เราผสมเรียบร้อยแล้ว ใส่นะคะพอดีกับข้าวเหนียวเลยนะ เดี๋ยวเรานะคะจะปิดฝาเอาไว้เพื่อให้ข้าวเหนียวเซ็ตตัวสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำราดกันเลยนะคะ ใส่น้ำกะทิค่ะ 100 กรัม ใส่น้ำตาลทรายนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่แป้งข้าวโพดค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมน้ำเรียบร้อยนะ แล้วก็เกลือค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ นำขึ้นตั้งไฟได้เลยค่ะ กวนจนกว่าน้ำนะคะ จะเหนียวข้นและเซ็ตตัวนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่มะพร้าวอ่อนนะคะ ใครไม่มีนะคะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาฝานมะม่วงพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะข้าวเหนียวมะม่วงของเราในวันนี้ เป็นไงกันบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์ติชมกันมาด้านล่างด้วยนะ
อย่าลืมกดไลค์
บ๊ายบายค่ะ
กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ